หนึ่งเทคนิคนะครับ ทำพลังโชคดีภายใน 17 วินาทีนะครับผมเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิรินะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องพลังจิตใต้สำนึกของเรานะครับคุณเคยไหมว่าเวลาคุณขับรถไปในท้องถนนแล้วมีคนปาดหน้าคุณคุณเคยไหมว่าเวลาตอนเช้ามาแล้วแฟนเราพูดจาไม่ดีกับเราคุณเคยไหมที่ตอนเช้าๆแล้วเวลาเราไปทำงาน เดินสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าทำอะไรตกสักอย่างหนึ่งคุณเคยไหมครับผมเองก็เคยเป็นนะครับเราจะทำยังไงครับให้ ความเขาเรียกว่าสิ่งที่เราไม่พอใจพลังงานลบของเรามาเป็นพลังงานบวกภายใน 17 วินาทีนะครับแล้วคุณจะได้อะไรภายใน 17 วินาทีนี้เยอะแยะมากมายตราบใดที่คุณ เปลี่ยนหรือกลับจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวกแล้วคุณจะเจอแต่ความโชคดีคุณจะเจอแต่ความโชคดีคืออะไรบ้างการงานคุณจะมีการงานทำงานที่สดใสนะครับมีคนบอกรักคุณมี เขาเรียกว่าอะไรมีเงินเข้ามานะครับมีเงินเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัว นะฮะอีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวกคุณจะโชคดีโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างความโชคดีของคุณมันจะเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวก เปลี่ยนพลังงานบวกเป็นพลังงานความโชคดี สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เราโชคดีตลอดวันโชคดีทุกครั้งเวลาเราทำอะไรนะครับ ถ้าคุณ พลังงานลบทั้งวันคุณก็จะลบไปทั้งวันคุณจะหงุดหงิดคุณจะงุนง่านการงานการเงินคุณจะไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคุณมีพลังงานบวกเข้ามาแล้วความโชคดีของคุณก็จะเข้ามาอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความรักนะฮะมีคนโทรบอกรักคุณมีคนบอกว่างานคุณประสบความสำเร็จโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณผ่านไปเรียบร้อยแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่ความโชคดีที่มันเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนี่แหละครับ สิ่งที่ผมจะบอกและจะแบ่งปันคุณว่าภายใน 17 วินาทีจะพลิกชีวิตคุณได้ยังไง 17 วินาทีนี้มีค่าสำหรับคุณเสมอครับคุณลองเอาไปใช้นะครับผมว่าทุกคนทำได้พลังในตัวคุณเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณทำได้ครับ อย่าลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกไปนะฮะว่า บอกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ในคอร์สไหนนะครับ คัมภีร์สั่งจิตสำเร็จนะครับของผมเนี่ยก็อัดแน่นไปด้วย ความพลังงานดีๆความรู้ดีๆให้กับคุณนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับสิ่งที่ผมบอกไปนะครับ1เทคนิค ทำพลังโชคดีภายใน 17 วินาที ขอให้คุณโชคดีครับ